Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์กับยิน Breyton Sure ค่ะ วันนี้นะคะมานำเสนอรถเข้าใหม่ค่ะ เป็นตัว Audi ที ที Coupe อันนี้เขาเรียกว่าเป็นรุ่นสุดท้ายรุ่นพิเศษเลยค่ะ เป็นตัว Final Icon Black รุ่นนี้มีเพียงแค่ สองร้อย คันเท่านั้นเอง ปี สองพันยี่สิบสาม จด สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์น้อยเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นค่ะ ราคาออกห้างนะคะอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลย วันนี้เราขายในราคาพิเศษไปเลยค่ะ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับ Audi คันนี้ตัว Final Icon Black จะมีความแตกต่างกับตัว ที ที รุ่นอื่นนะคะ ก็คือชุดแต่งของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดแต่ง S-Line Black Edition กระจกมองข้างเนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย ใครที่ชอบแบบว่าชุดแต่งในโทนดำอะไรอย่างเงี้ยแนะนำเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ไฟหน้า แอล อี ดี เป็นล้อแม็กขอบขนาด สิบเก้า นิ้วนะคะ เท่มากๆเลยนะคะ ภายนอกว่าสวยแล้วภายในก็สวยไม่แพ้กันไปรับชมเลยค่ะ ภายในห้องโดยสารสีดำเบาะหุ้มด้วยหนังแล้วก็สลับหนังกลับ Alcantara แบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นผ้าทำให้เวลานั่งไปเนี่ยนุ่มสบายเลยค่ะ ปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางค่ะพวงมาลัย multifunction หุ้มด้วยหนังทั้งหมดเลย เกียร์ Paddle Shift แล้วก็ระบบตัว Cruise Control นะคะ สามารถปรับได้ค่ะ หน้าจอแสดงผลการขับขี่ขนาดใหญ่เลยเป็นแบบ Full Digital เลยนะคะ สามารถดูฟังก์ชันทุกอย่างของตัวรถคันนี้เนี่ยผ่านหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ เขาจะไม่มีหน้าจอกลางมาให้ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบแปด กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อย สภาพยังสวยใหม่อยู่เลยค่ะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะคันนี้ใครอยากได้ตัว rare รุ่นพิเศษเนี่ยก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าไม่เอาแน่นอนมีเพียงแค่ สองร้อย คันเท่านั้นสำหรับแอร์ก็เป็นแอร์แบบ auto ปรับได้ที่ช่องระบายอากาศแบบนี้เลย ได้โหมดประกอบไปด้วยโหมด Comfort Auto Dynamic แล้วก็ Individual Mode นะคะ สามารถเลือกขับขี่ได้ค่ะ เกียร์แบบ เจ็ด Speed S-Tronic นั่นเองค่ะ เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ จอย iDrive ควบคุมหน้าจอค่ะ และด้านหลังของคันนี้ก็ไม่สามารถนั่งได้จริงค่ะ เป็นรถแบบนั่งสองคนแบบนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ยอาจจะเอาไว้วางสัมภาระ วางกระเป๋าได้หมดเลย คันนี้ก็ป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน วันนี้ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ ที่ย่อมเยานะคะ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ท้ายรถนะคะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มีสปอยเลอร์หลังมาให้นะคะ สามารถสั่งเปิดจากในตัวรถว่าทำความเร็วที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาก็จะเปิดขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลยค่ะ เพื่อแบบให้ต้านลมนั่นเองสำหรับภายในเป็นรถสปอร์ตคูเป้ที่ทำที่เก็บสัมภาระมาใหญ่มากๆเลย เบาะแถวหลังเนี่ยเขาก็สามารถพับได้ทั้งสองฝั่งเลย สามารถแบบแบนราบไปแบบนี้เลยใส่ใส่สัมภาระได้เยอะค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเขาก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ สอง ร้อยสี่สิบห้า แรงม้าค่ะ ส่วนแรงบิดนะคะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรเลยค่ะ ที่สำคัญเลยรถไม่น้อยขนาดนี้มาพร้อมกับ warranty ซ่อมศูนย์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ห้า ปี สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบแปด เลยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่า add ไลน์ แอท เอ ดี ดี เก้า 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 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อืม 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 Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนรถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ชัวร์